เย้เย้วันนี้วันศุกร์แล้ววันศุกร์ของเรา วันศุกร์ที่ทุกคนจะไปเรียนวันสุดท้าย แล้วก็จะไปทำงานวันสุดท้าย ตอนเย็นจะได้กลับมาเล่นเกมแล้วพี่อาซอชอบวันศุกร์มากนะคะ เพราะว่าจะได้หยุด 2 วันนะคะพี่อาซอเห็นมีน้องคนดูหลายคนนะคะ ที่ยังคงถามเกี่ยวกับการรับคนเข้า clan นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่อธิบายก่อนนะคะว่า KG มีทั้งหมด 10 สาขานะคะ สาขาแรกสาขาหลักที่พี่อาซอเป็นหัว clan สาขานี้ test นะคะ ผู้ชาย 5 หัวผู้หญิง 2 หัวนะคะนำบัตรสร้างห้องมาเองไม่ snap ไม่ยืนรอไม่เจาะไอซ์วอเพื่อนนะคะ ส่วนสาขาที่ 2 ถึง 10 ไม่ test ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำเป็นต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อ แต่อย่างน้อย 7 วันควรเปลี่ยนนะคะ ยังคงเปิดรับคนเข้า clan เสมอ clan ยังไม่ได้เต็มนะคะ เดี๋ยวน้องคนดูรอเป็นช่วงเย็นวันนี้ กดติดตามช่องไว้รอดูคลิปที่พี่จะอัปเดตนะคะ มันจะมีกติกาการเข้า clan พี่จะย้ำน้องคนดูว่าน้องคนดูเลิกพิมพ์คำว่าท่านท่านท่านสนใจอยากเข้า clan เปลี่ยนเป็นกดติดตามช่องแล้วรอดูคลิปนะคะ รอดูคลิปช่วงเย็นค่ะทำตามได้รับเข้าให้ได้แน่นอนอ้อแล้วก็จะบอกเด็กๆ KG นะคะว่าอย่าลืมส่งทัวร์นะจ๊ะ